สวัสดีครับคุณลูกค้าคุณผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับพวกเราศรีธาราโฮมพามารีวิวโครงการหมู่บ้านกันที่โครงการ เอ พี นะครับ Pleno รามอินทราหนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต่ก่อนผมจะพาไปดูผลงานของพวกเรานะครับผมขออนุญาตฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเรานิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารและก็คลิปวิดีโอใหม่ๆจากพวกเรานะครับวันนี้ที่นี่นะครับเราต่อเติมทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบละเอียดเลยนะครับทีละส่วนเลยตัวนี้เป็นรีวิวส่งมอบนะครับส่งมอบลูกค้าเราส่งมอบกันในวันนี้นะเพราะฉะนั้นงานทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังจะมองหา ผู้รับเหมาที่ต่อเติมบ้าน built-in ตกแต่งภายในนะครับผ้าม่านวอลเปเปอร์ชุดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับสามารถติดต่อมาทางช่องทางการติดต่อของพวกเราได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวผมขออนุญาตพาเริ่มดูตั้งแต่โรงรถนะครับเห็นภาพกว้างๆตัวนี้คือโรงรถนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตั้งแต่ฐานของโรงรถเลยนะครับ เริ่มกันตั้งแต่งานพื้นเลยครับ พื้นตัวนี้นะครับ ตรงนี้เราจะก่อเป็นปูนนะครับก่อปูนเพื่อทำเป็น footing นะครับอมเสาไว้เพื่อเวลาน้ำสมมติน้ำเข้าหรือฝนตกอะไรพวกนี้ครับน้ำมันจะไม่ได้เข้าไปในเหล็กไม่ทำให้เหล็กเกิดสนิมนะครับ ใต้ปูนตัวนี้ก็จะมีแผ่นเพจนะครับขนาดหกนิ้วอยู่นะเพื่อยึดกับเหล็กสองเส้นนี้นะครับยึดไว้ก่อปูนปิดฉาบเรียบในบางเคสเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกเป็นปูกระเบื้องได้นะครับซึ่งผลงานปูกระเบื้องของเราก็มีในเพจเช่นเดียวกันนะลองดูได้ ถัดมาพอเป็นเสาปุ๊บเนี่ยตั้งเสาปุ๊บตรงกลางนะครับก็จะเป็นเหล็กตกแต่งนะครับก็จะเป็นเหล็กระแนงตกแต่งก็จะมีเว้นช่องล่างนะครับช่องกลาง ช่องบนพวกนี้ครับ เขาเรียกว่าเสาแผ่เสาระแนงหรือว่าเราเรียกว่าเสาตกแต่งนะครับลูกค้าสามารถคัสตอมได้ว่าอยากได้เป็น ระแนงมากน้อยยังไงนะครับบอกเราได้เลยเราจัดการให้ได้หมดเลยนะครับ ติดกับเสานะครับ ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อน้ำนะครับ ท่อระบายน้ำขนาด สองนิ้วครึ่งนะครับ เพื่อระบายน้ำมาจากรางน้ำนะครับของหลังคานะ ตัวรางน้ำเราใช้เป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ สแตนเลสสามศูนย์สี่แท้เลย สั่งตัดพิเศษนะครับ ไม่ใช่รางน้ำสำเร็จรูปนะ เพื่อให้เข้ากับโครงเหล็กที่เราดีไซน์ออกมานะครับ เพื่อให้รับน้ำได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะน้ำก็จะออกทางพื้นข้างล่างนะครับ ถัดมาฝั่งนี้นะครับ เสาด้านหน้าไปแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเสาด้านในสองต้นนะครับ ซ้ายขวา ตัวนี้ก็ทำหน้าที่รับน้ำหนักหลังคาเช่นเดียวกันนะครับ ต่อเติมของเราจะไม่ได้ยึดกับตัวบ้านนะครับ จะลูกค้าจะไม่ได้หลุดประกันนะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีผลกับการประกันของโครงการนะครับ พอเป็นเสาปุ๊บด้านบนนะครับ จะเห็นว่า แผ่นสีอลูมิเนียมตรงนี้ครับ ก็คือแผ่น เมทัลชีท พี ยู โฟม นะครับ ขนาดที่เราใช้ก็ขนาดหนาประมาณ สอง นิ้วนะครับ ตัวรอนหนา สอง นิ้ว ช่วยในเรื่องของการกันร้อนกัน ยู วี กันเสียงได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เป็น พี ยู แล้วปุ๊บเหล็กเส้นๆพวกนี้ครับ เหล็กเส้นพวกนี้ที่เป็นเส้นเล็กๆพวกนี้ครับ เราจะเรียกว่าเหล็กแปรนะครับ ในบางงานเนี่ยก็จะใช้เส้นเดียวเส้นใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ แต่ของเราอ่ะก็ใช้เป็นเส้นเล็กคู่นะครับ เพื่อตกแต่งให้มันมีความมีมิติเป็นความโมเดิร์นมากขึ้นนะครับ พอเหล็ก เป็นเหล็กแปรปุ๊บจะเห็นว่าเราจะมีไฟให้สองดวงนะครับ ไฟสองดวงซ้ายขวาเลยเพื่อเพิ่มความสว่างในโรงรถให้กับคุณลูกค้านะครับ ไฟทุกดวงเดินสายผ่านท่อ ยู พี วี ซี สีขาวทั้งหมดนะครับ มีท่อย่นท่อตรงข้อต่อนะครับ จ้ำมาจากไฟเดิมของโรงรถคุณลูกค้า หมายความว่าคุณลูกค้าเปิดดวงเดียวก็ทั้งหมดนี้ติดทั้งหมดเลยนะครับ โรงรถก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ การต่อเติมของเราครับ คุณลูกค้าดูทางนี้ได้เลย ตรงนี้ครับ แต่เดิมเนี่ยมันก็เป็นช่องทางน้ำของทางโครงการนะครับ เวลาเราทำเสาโรงรถเนี่ยจะเห็นว่าเห็นไหมครับ มือเข้าไปได้ นะครับ เพื่ออะไรเพื่อเวลาลูกค้าล้างรถหรือล้างบ้านนะครับ น้ำต่างๆเนี่ยมันก็จะไหลไปทางร่องนี้เพื่อออกไปทางทานธรรมชาติได้นะครับ บางบางบางหลังที่ผมไปแก้งานให้ลูกค้าเนี่ย ผู้รับเหมาบางเจ้าทำปิดตรงนี้ปุ๊บน้ำไม่มีที่ออกนะครับทำให้น้ำเอ่อล้นอยู่ในบ้านนะครับ ซึ่งวิธีทำที่ถูกต้องก็คือต้องเว้นช่องไว้อย่างนี้นะครับโอเค ลงรถนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูในบ้านว่า ลูกค้าหลังเนี้ยต่อเติมครัวทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาในบ้านได้เลย มาเลย ตอนนี้ครับลูกค้ายังไม่ได้เข้าอยู่นะครับ แต่ว่าจะเห็นว่ามีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็ทยอยเข้ามาละนะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนครัวนะครับ ในส่วนครัว ตามผมมาได้เลย ถึงแล้วครับส่วนครัว ส่วนครัวตรงนี้ต้องบอกว่าบ้านทาวน์โฮมของของพรีโน่รามอินทราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ หลังเนี้ยจะมีขนาดค่อนข้างกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ทำพื้นที่ครัวได้ได้กว้างสมใจคุณลูกค้าเลยนะครับ ผมจะเริ่มอธิบายจากงานฐานรากก่อนนะครับ ฐานรากของที่นี่ครับ ทางโครงการเนี่ยได้ลงเข็มมาแล้วเนาะเราก็มาต่อเติมต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งกับระบบเข็มของโครงการนะ วิธีการก็คือผมจะมาเริ่มเทพื้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เทพื้นเสร็จ ทั้งหมดปุ๊บมันจะมีท่อ service ครับลูกค้า ท่อ service ตรงเนี้ยแต่ก่อนนะครับ ก็ จะเป็นฝาดำใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ลูกค้าน่าจะเคยเห็นเนาะในหลายๆบ้านจะเป็นฝาดำใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ พวกเราก็ดัดแปลงโดยการ ดัดแปลงโดยการ ผ่าออกเป็นขนาดท่อหกนิ้วนะครับหกนิ้วก็ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งมือคนมือผมเนี่ยมือผมใหญ่ๆอย่างเงี้ยสามารถลงไป service มันได้นะครับ ไม่ผิดกฎโครงการนะครับ ไม่ได้ปิดตายสำหรับผู้รับเหมาบางเจ้าที่ปิดตายท่อพวกนี้ครับผิดกฎโครงการแล้วก็อันตรายมากๆนะครับ ในอนาคตสมมุติเวลาท่อมันตันหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่สามารถ service ได้นะครับ แต่ตัวนี้ เวลาท่อเกิดมีปัญหาท่อล้นอยู่ไปแล้วสักห้าปีสิบปีครับ ก็คลายน็อตตัวนี้นะครับสองตัวเสร็จปุ๊บก็เติมพวกจุลินทรีย์ลงไปมันก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมเนาะปัจจุบันนี้ไม่มีระบบดูดซ่วมแล้วนะครับก็ใช้วิธีการย่อยสลายโดยจุลินทรีย์นะครับ อ่าก็จะเห็นว่าเรามีประมาณ ห้าถึงหก ห้าถึงหก จุดนะครับก็จะอยู่ในเคาน์เตอร์ด้วยนะ พอทำท่อพวกนี้เสร็จปุ๊บโอเคเราปูกระเบื้องนะครับ งานปูกระเบื้องต่างๆพวกนี้ครับ ลูกค้าหลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะในโปรโมชั่นเราอ่ะแล้วกระเบื้องมันจะถูกใจลูกค้าไหมสมมุติลูกค้าบอกชอบสีเทาแล้วเทาเฉดไหนละเทาลายหินเทาอ่อนเทาเข้มครับปัญหาตรงนี้นะครับไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับเพราะว่าในเซ็ต โปรโมชั่นของพวกเราครับ ผมอะทำการให้ลูกค้าไปเลือกตามศูนย์การค้าชั้นนำได้เลยเลือกเสร็จแล้วปุ๊บลูกค้าแค่ถ่ายรูปตัวกระเบื้องแล้วก็ถ่ายรูป บาร์โค้ดนะครับชื่อกระเบื้องมาส่งให้ให้ทางแอดมินแล้วเดี๋ยวแอดมินเขาจะไปดำเนินการซื้อมาปูให้เอง เท่านี้ครับลูกค้าก็จะได้กระเบื้องที่ถูกใจอย่างแน่นอนนะครับโอเคผมไปต่อนะ งานกระเบื้องพื้นไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นงานเคาน์เตอร์นะครับจะเห็นว่าเนี่ย เคาน์เตอร์นะครับ สีดำตัวนี้ลูกค้าเลือกเองเหมือนกันนะครับเป็นหินแกรนิโตแผ่นใหญ่สีดำลายกาบเพชรตัวนี้ นะครับให้ความหรูหราพรีเมียมมากๆเลยนะครับบวกกับหน้าบานหน้าบานผมจะใช้ของแบรนด์ King นะครับให้ลูกค้าใช้แบรนด์ King ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบานเล็กบานเดี่ยวบานคู่ลิ้นชักต่างๆนะครับใช้แบรนด์ King หมดเลยตัวนี้เขารับประกันนะครับตลอดอายุการใช้งานว่า ไม่มีปัญหาเรื่องปลวกกับเรื่องน้ำแน่นอนนะครับ ด้านในของเคาน์เตอร์ตัวนี้เป็นบานแก๊สนะผมเปิดให้ดู อ่า ด้านในของเคาน์เตอร์เห็นไหมครับ พวกเรานะครับก็จะปูกระเบื้องให้ด้วย เป็นกระเบื้องผนังตัวนี้ลูกค้าเลือกเองเช่นเดียวกันนะครับ จะมืดนิดนึงนะ ครับจะปูกระเบื้องให้แล้วก็มีสายแก๊สมาสำหรับต่อ ท่อแก๊สนะครับมามาเข้าถังแก๊สด้านใน ซึ่งบานนี้เป็นบานใส่ถังแก๊สนะ โอเค ถัดมานะครับ บานต่อไปก็ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักนะครับ ก็ของคิงปกติ มีสามช่องสามชั้นเนาะ โอเคฝั่งนี้นะครับขึ้นมาดูทางนี้อีกนิดนึงนะครับ บริเวณตรงนี้ครับจะให้สังเกตชัดๆตรงนี้ก็ครับก็คือคิ้วนะครับคิ้วกระเบื้องแบบเหลี่ยมนะครับ เพื่อใส่ประกบลบคมระหว่างกระเบื้อง เพราะว่าเท่ากระเบื้องวางกบกบกันเฉยๆครับ มันจะไม่สวยมันจะเห็นขอบกระเบื้องเราเลยใส่คิ้วให้ครับ จะเห็นว่าเนี่ยเราใส่คิ้วหมดเลยนี่ครับแม้กระทั่งตรงนี้ครับเนี่ยครับขึ้นถึงข้างบนเลย ก็ใส่คิ้วให้ทั้งหมดนะครับอ่าตรงนี้ นะครับถ้าลูกค้าอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรทำไมมันเกาะออกมา ตรงนี้ครับด้านในครับเป็นท่อกล่องชาร์ปนะครับของทางโครงการเนาะซึ่งทางโครงการเนี่ย ไม่ได้ทำกล่องชาร์ปมาให้นะครับแล้วก็ทำกล่องชาร์ปปิดท่อให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องให้เสร็จเลยนะครับ กระเบื้องพวกนี้ก็ลูกค้าเลือกเองเช่นเดียวกันเนาะต่อมานะครับที่เตา ตัวเตาอุ้ยไฟแลบ ตัวเตาลูกอ่ารุ่นนี้ครับคุณลูกค้าก็ซื้อมาได้เลยนะครับ พวกเราบริการเจาะแล้วก็ติดตั้งเดินสายให้นะครับ จะเป็นเตาฝังก็ได้ หรือจะเป็นเตาแบบลอยก็ได้นะครับ เราบริการติดตั้งให้หมดเลย ถัดมาจากเตาปุ๊บนะครับ อยากให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือฮูดดูดควันนะครับ หลายๆบ้านก็ ต้องมีไว้เนาะเพื่อเวลาทำอาหารดูดควันดูดกลิ่นอะไรพวกนี้ครับ เราก็บริการติดตั้งให้นะครับ ลูกค้าเลือกแบบที่ถูกใจได้เลยสำคัญกว่านั้นนะครับ เตาดูดควันหลาย ๆ ท่านอาจจะลืมว่ามันต้องใช้ปลั๊กนะครับ เราจะเดินปลั๊กไว้ให้ทางมุมนั้นครับอ่าจะแอบมุมไว้นะครับ เวลาใช้ก็นี่ครับปลั๊กจากเครื่องเสียบใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้มีการเทสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้ปกติและลูกค้าเขาก็ถอดปลั๊กไว้เนาะ ไล่มาอีกนิดนึงนะครับ มุมเคาน์เตอร์ มุมต้องบอกว่าเคาน์เตอร์ตัวนี้ครับเป็นเคาน์เตอร์ตัว L เนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีมุมตัดมุมตัดของตัว L อยู่ตรงนี้นะครับ มุมตัดตรงนี้ก็ไว้ใช้สำหรับทำพวก หุงข้าวหม้อหุงข้าวนะครับ เตาแก๊สต่างๆ ผมก็เลย ต่อปลั๊กไว้ให้ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับสำหรับหม้อหุงข้าว เตาไฟฟ้า เตาอบเครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็ใช้กันตามสะดวกเลยเนาะ ถัดมาจากตรงนั้นก็จะเป็นที่เตรียมอาหารที่วางของอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ตัวนี้ครับพวกเราอ่ะออกแบบสามมิติให้ลูกค้าฟรีนะครับ ย้ำนะครับว่าออกแบบสามมิติเสมือนจริงให้ฟรีก่อนเริ่มงาน ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนแก้แบบได้ตามใจเลยก่อนจะเริ่มงานจริงนะครับ ซึ่งตัวนี้ออกแบบฟรียังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ถัดไปเนาะกระเบื้องแล้ว top แล้วเนี่ยซิงค์ล้างจาน ซิงค์ล้างจานตัวนี้นะครับต้องบอกว่าทางเราอะครับแถมให้ลูกค้านะครับเป็นเป็น option ของแถมเนาะของแถมเราเนี่ยก็จะมีซิงค์ล้างจานนะครับเครื่องกรองน้ำเครื่องดูดฝุ่นคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ก็ในเคสนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นซิงค์ล้างจานแล้วก็ดำเนินการติดตั้งให้แล้วก็ซิงค์ที่เราแถมครับเป็นซิงค์ยี่ห้อเมกนะครับเมกเกรดอ่าสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับอันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับแถมจริงๆนะครับ เป็นซิงค์แบบลอยนะครับแบบ มีหนึ่งหลุมแล้วก็หนึ่งที่วางนะครับจะติดตั้งลอยแบบนี้เลยนะครับจะไม่ได้ฝังลึกลงไปในกระเบื้องนะ ถัดมานะครับพอเป็นซิงค์ปุ๊บใต้ซิงค์เรามาดูกันว่าใต้ซิงค์มีอะไรบ้างนะครับ อ่าเปิดหน้าบานคิงไป ใต้ซิงค์เราก็จะเดินระบบท่อน้ำให้นะครับถ้าคุณลูกค้าสังเกตเนี่ยด้านในครับจะมีท่อน้ำดีขึ้นมานะครับแล้วจะมีวาล์วตัดน้ำจะมีวาล์วตัดน้ำตรงนี้ครับตัวหนึ่งสำหรับเวลาลูกค้าอยากเปลี่ยนสายน้ำดีเอยหรืออยาก service ซิงค์พวกนี้ครับสามารถเปิดปิดวาล์วตรงนี้เพื่อ service ได้นะครับท่อน้ำทิ้งนะครับ เดินฝังใต้ดินเรียบร้อยนะครับแต่ว่าท่อน้ำดีเราไม่ได้ฝังนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสมมุติว่าดินมันเกิดการขยับตัวการทรุดตัวของที่ดินนะครับถ้าท่อน้ำดีมันเกิดขยับเกิดแตกอย่างเงี้ยครับ แล้วตัวบ้านนะครับมีปั๊มมีแรงดันสมมุติท่อมันขยับนิดเดียวเนี่ยปั๊มมันทำงานนะครับทำให้มันดันน้ำออกแล้วปั๊มจะทำงานตลอดเวลาตัวนี้ก็เลยแนะนำลูกค้างานต่อเติมหลายหลังว่า ให้เดินท่อน้ำดีบนดินนะครับซึ่งเราก็เดินบนดินให้เนาะ ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นชุดตู้นะครับชุดตู้ลอยของ King เช่นเดียวกันนะครับแต่ชุดนี้คุณลูกค้าเลือกซื้อมาเองนะครับถามว่าทางเรามีขายไหมทางเราก็มีบริการเหมือนกันแต่อันเนี้ยคุณลูกค้าแจ้งผมว่าเขามีส่วนลดของทางห้างอะไรพวกนี้ครับเขาก็เลยซื้อมาเองนะครับผมก็บริการติดตั้งให้นะครับก็ติดตั้งได้ตามใจเลยจะสลับซ้ายขวามุมไหนได้หมดเลยนะครับชุดพวกนี้มีสีให้เลือกด้วยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองดูแบรนด์ King ได้นะครับมีหลายสีให้เลือกเลยตัวนี้บริการติดตั้งฟรีเป็นของแถมนะครับค่าติดตั้งฟรีเลย ถัดมานะครับ เครื่องซักผ้านะครับเครื่องซักผ้าเห็นใหญ่ๆแบบนี้เราไม่ได้แถมนะครับออของคุณลูกค้ามาเราทำการติดตั้งให้เนาะ มีปลั๊กสำหรับเสียบเครื่องซักผ้านะครับหนึ่งชิ้นนะ ปลั๊กหนึ่งตัวตรงนี้นะครับสามารถเสียบเครื่องซักผ้าได้เสร็จปุ๊บผมขยับให้ดูนิดนึง ด้านข้างตรงนี้ครับ อ่าจะมีท่อน้ำดีนะครับจะมีท่อน้ำดี นะครับสำหรับเข้าเครื่องซักผ้าแล้วก็ท่อน้ำทิ้งฝั่งพื้นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ เ, เครื่องซักผ้าตัวนี้เนาะ ถัดไป ต้องบอกว่า งานต่อเติมนี้ครับหลังบ้านเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองโซนนะครับลูกค้าโซนในครัวแล้วก็โซนซักล้างด้านนอกเนาะ โดยเราการแบ่งโซนในการเราก่อกำแพงนะครับแผงนี้คือกำแพงที่เราก่อใหม่นะครับเราก่อใหม่ทั้งหมดเลยตรงแผงนี้นะครับแล้วก็ติดประตู ยู พี วี ซี กระจกเขียวตัดแสงใสปิ๊งปิ๊งแบบนี้นะครับมีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับสำหรับเวลาลูกค้า อยากรับลมเปิดประตู ลงมุ้งลวดไว้นะครับยุงแมลงไม่เข้าแล้วนะ ตัวนี้อยู่ในเซตโปรโมชั่นของเราเช่นเดียวกันนะครับขึ้นไปอีกนิดนึงอยากให้ขึ้นดูข้างบนข้างบนก็คือฝ้าเพดานนะครับที่เราทำให้ลูกค้านะเป็นฝ้าเพดานฉาบเรียบนะครับสีขาว ต้องบอกว่าสีตัวนี้ครับต้องใช้สี เฉพาะของการทาฝ้านะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราใช้สีทาบ้านทาครับมันจะเกิดความเงาแล้วฝ้ามันจะสะท้อนนะครับก็ต้องใช้สีเลือกสีระวังนิดนึงนะครับฝ้ามีไฟสองดวงนะครับสวิตช์ก็เชื่อมต่อกับไฟในบ้านนะครับเราเปิดด้านเปิดในบ้านในครัวติดนะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้ครับจะมีท่อแอร์ ท่อไฟต่างๆก็จะเป็นท่อเดิมของลูกค้านะครับเราก็ทาสียิงซิลิโคนอะไรให้ใหม่หมดเลยนะครับเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ส่วนประตูตรงนี้นะครับจะเห็นเลอะๆแบบนี้เพราะว่ามันยังมีตัวฟิล์มเคลือบอยู่นะครับยังไม่ได้ลอกออกนะครับ มันสามารถลอกออกได้นะครับอันนี้ไม่ใช่ตำหนิของงานนะ เป็นฟิล์มโอเค ถัดมาตรงนี้แล้วกัน จะให้ดูประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับประตูเราใช้ของแบรนด์ Hoffen นะครับ Hoffen นะครับเป็นแบรนด์ของเยอรมันเลยนะครับ วงกบต่างๆนะครับรวมไปถึงพื้นนะครับจะดูจะเห็นว่าเนี่ยครับเรามีการตั้งให้มันต่างระดับกันนะครับให้สูงกว่า สูงกว่าพื้นด้านในเพื่อให้มุ้งลวดนะครับเลื่อนได้สะดวกนะครับแล้วก็พื้นด้านในกับด้านนอกจะเห็นว่าระดับต่างกันเพราะว่าสมมุติเวลาฝนตกอะครับการการที่น้ำจะเอ่อล้นเข้ามาด้านในนะครับก็ ตั้งต่างระดับกันแล้วก็มีตัวเดินน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ มีล็อกให้ด้วย นี่ลูกค้าสามารถล็อกนะครับมีกุญแจนะครับให้ไว้ด้วยหนึ่งชุดสามดอกโอเค ถัดมาด้านนอกโซนซักล้างกันบ้างนะครับ โซนซักล้างต้องบอกว่าจำเป็นไหมกับบ้านทาวน์โฮมต้องบอกว่าจำเป็นมากๆเลยนะครับถ้าหลายๆหลังเนี่ย ลูกค้าอยากได้ต่อเติมครัวเต็มๆทีเนี้ยปัญหาของการต่อเติมครัวเต็มก็คือบ้านนะครับจะอับจะอบเหมือนเตาอบเลยบางครั้งเราเข้ามาเราหายใจไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราอะครับศรีธาราก็เลยดีไซน์ครัวครับให้ออกมาเป็นให้แบ่งเป็นสามส่วนนะครับแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันสองส่วนก็คือครัวทึบนะครับอีกหนึ่งส่วนก็คือ โซนซักล้างแบบนี้นะครับซึ่งโซนซักล้างจะเห็นว่าเราจะทำเปิดเปิดหมายถึงว่าเน้นให้ลมเข้าผ่านลมออกได้ลมเข้าลมออกมีอากาศผ่านได้นะครับเพื่อลดความอึดอัดในบ้านลงนะครับส่วนหลังคานะครับเดี๋ยวผมไล่ดูจากหลังคาลงมานะ หลังคาก็จะเป็นวัสดุนะครับไฟเบอร์กลาสจะเห็นว่าโปร่งแสงนะครับ ตัวนี้มีให้เลือกทั้งสีขาวขุ่นสีเขียว สีทอง สีเหลืองมีทุกสีเลยที่ลูกค้าจะนึกออกเรามีให้หมดทุกสีเลย แบบใสก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าที่เราไม่ติดแบบใสเพราะว่ามันจะร้อนนะครับ ข้อเสียของการติดหลังคาตัวนี้ คืออากาศจะร้อนนิดนึง แต่ว่าอากาศร้อนเหมาะกับอะไรเหมาะกับการตากผ้าครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ซักล้าง ก็ไว้ใช้ตากผ้าซักล้างซักมืออะไรพวกนี้ครับ ก็ได้อย่างสะดวกเลยตากแป๊บเดียวแห้ง บางทีครับสำหรับคุณสุภาพสตรีที่มี ข้าวของเครื่องใช้บางอย่างเนาะที่ไม่สะดวกตากหน้าบ้านนะครับ เนื่องจากเป็นทาวน์โฮมเนาะก็มาตากในมุมนี้ครับให้ความ private เป็นส่วนตัวได้นะครับ ส่วนข้างๆตรงนี้นะครับก็คือระแนงเนาะระแนงบังตาตัวนี้ครับจะเห็นว่าเราใช้ระแนงขนาดสามนิ้วนะครับตีทีทีทีก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ว่าให้อากาศผ่านได้เนาะระหว่างทาวน์โฮมนะครับ จะเห็นว่ามือผมนะครับเนี่ยมือลอดไปได้ นะอากาศผ่านได้นะครับ จะเป็นระแนงก็จะเป็นตัว L นะครับ ก็จะมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งด้านหลังที่เป็นระแนงนะครับมีท่อน้ำลงมาตัวนี้ช่วยให้อากาศถ่ายเทนะครับมายืนตรงนี้จะรู้สึกว่าไม่ร้อนไม่อึดอัดนะครับเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างถ่ายเทอยู่แล้วเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยแท้งน้ำโอเค แท้งน้ำต้องบอกว่าของโครงการนะครับติดตั้งมาแล้วเนาะเราต้องทำการถอดแล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ แล้วก็หลายๆเคสเนี่ยที่ลูกค้าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบ้านลูกค้าแท้งน้ำดังตลอดเวลานะครับก็เป็นเพราะว่าการติดตั้งแท้งน้ำตัวนี้แหละครับเวลาติดตั้งอาจจะเทปูนทับท่อน้ำเอยหรืออะไรเอยปัญหาต่างๆทำให้แท้งน้ำเนี่ยมันเกิดแรงดันตลอดเวลานะครับ ของพวกเราเนี่ย นี่ครับ พวกท่อพวกนี้ครับ นะครับ การต่อเติมของพวกเราเราจะไม่ต่อมันจะไม่เทปิดนะครับก็จะมีการเนี่ยครับบากท่อบากตรงนี้จะเป็นช่องเล็กๆนะครับให้ท่อเกิดการขยับตัวได้นะครับเวลาดินทรุดหรือบ้านทรุดขึ้นมาเนี่ย มันขยับได้ครับก็จะไม่ดึงท่อนะครับการต่อท่อน้ำก็จะมีอีกหนึ่งตัวก็คือบอลวาล์วนะครับตัวนี้ก็ทำหน้าที่นะครับกั้นน้ำเนาะสมมุติว่าเวลาไฟฟ้าดับอะครับปั๊มน้ำไม่ทำงานก็จะใช้ตัวเนี้ยก็จะเป็นแรงเอ่อจะใช้แรงส่งของประปาเดิมดันน้ำขึ้นชั้นสองให้ยังใช้ได้อยู่ครับ ด้านนอกก็จะมีวาล์วนะครับสองตัว ด้านบนนะครับเป็นน้ำเข้าจากประปานะครับเข้าแท้งด้านล่างเป็นน้ำเข้าบ้านก็แยกวาล์วให้สมมติลูกค้าจะ service ด้านนอกด้านในก็สามารถเลือกปิดวาล์วได้อย่างอิสระเลยนะครับ ถัดมาฝั่งนี้นะครับ พอเป็นพื้นที่ซักล้างแล้วเนี่ยก็ต้องมี ก็ต้องมีก๊อกสนามตัวหนึ่ง ต้องมีก๊อกสนามตัวนี้ไว้สำหรับ ใช้ ซักผ้าซักมือซักถุงเท้านะครับซักอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เนาะใช้ก๊อกสนามเสร็จปุ๊บเทลงตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฝาเทน้ำทิ้งเดิมนะครับเราก็ปูกระเบื้องให้ก็จะเป็นกระเบื้องลายที่ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ปูกระเบื้องให้นะครับตัดลอกตามฝา เปิดได้อ่าเปิดได้แบบนี้ ครับเปิดได้แบบนี้เลย ก็ การรีวิวในวันนี้ครับผมคิดว่าผมพาดูครบทุกซอกทุกมุมของของการต่อเติมบ้านแล้วเนาะถ้าเกิดลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนครับสนใจอยากจะต่อเติมบ้านอยากจะปรึกษาเอ๊ะทำแบบนี้ได้ไหมทำแบบนี้ดีไหมถูกต้องไหมตามหลักวิศวกรตามหลักการก่อสร้างก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะครับ ผ่านทางช่องทางการติดต่อ เอ่อที่ขึ้นไว้ให้ทางด้านล่างเนาะใน description ของเรานะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดมีตรงไหนผิดพลาดหรือว่ามีตรงไหนที่ลูกค้ารู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่ถูกสามารถคอมเมนต์มาแนะนำพวกเราเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาจนจบวิดีโอคลิปนะแล้วคลิปหน้าเราจะพาไปรีวิวส่งมอบงานที่ไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปของเราสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ